สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สุริบุตร Channel นะและกลับมาพบกับผมอีกครั้ง วันนี้ก็เป็นเรื่อง7เทพแห่งโชคลาภนะก็นำเสนอไปแล้วถึง 5 องค์ด้วยกันนะครับ และสำหรับคณะเทพลำดับต่อไปก็คือ เป็นเทพแห่งอายุยืนยาวอีกคนคู่กับฟุกุโรกุจู ที่ได้นำเสนอไปแล้วในคลิปที่ 5 และเทพองค์นี้ก็ import มาจากจีนเช่นกันครับ จูโรจินนอกจากจะเกี่ยวข้องกับอายุยืนยาวแล้ว ยังเกี่ยวข้องกับสติปัญญาอีกด้วย โดยจะเป็นชายชราถือไม้เท้า และติดคัมภีร์ม้วนหรือเรียกว่ามากิโนะเอาไว้ มีบริวารเป็นกวางดำที่เดินตามข้างหลัง มีศักดิ์เป็นลูกของเทพฟุกุโรกุจู แต่จุดที่แตกต่างจากผู้เป็นบิดาก็คือ จูโรจินจะเป็นชายชราร่างเล็ก ศีรษะใหญ่ แล้วก็ถือไม้เท้ายาวๆ พร้อมกับมีหนังสือเล็กๆห้อยไว้อยู่ครับ ว่ากันว่าหนังสือเล่มนี้ เอาไว้คอยจดอายุขัยของสรรพสิ่งน้อยใหญ่ และบันทึกสรรพวิชาความรู้ทั้งมวลของคนบนโลก มีน้อยคนที่จะได้อ่านม้วนคัมภีร์อันนี้ จูโรจินมักจะมีคนจำสับสนกับฟุกุโรกุจูเสมอ แถมยังเป็นเทพแห่งการมีอายุยืนเหมือนกันด้วย กวางของจูโรจินเนี่ยจะเป็นสีดำ ในขณะที่ฟุกุโรกุจินเนี่ยเป็นกวางสีขาวครับ หัวของฟุกุโรกุจินผู้เป็นพ่อเนี่ยยาวกว่าเยอะมาก ในขณะที่จูโรจินมักจะสวมหมวก แล้วก็เป็นชายร่างเตี้ยธรรมดา ในความเชื่อจีนเนี่ยกวางก็เป็นตัวแทนของความฉลาดนะยิ่งแก่ก็ยิ่งฉลาดครับ ถ้ากวางสีน้ำเงินจะมีอายุ1,000 ปี ถ้าสีขาวจะมีอายุ 1,500 ปี และกวางสีดำก็เป็นบริวารของจูโรจิน เชื่อกันว่าจูโรจินได้รับอิทธิพลมาจากเทพหนานจินเหล่าเหริน เป็นเทพชายชราแห่งกลุ่มดาวกระบวยใต้ และในญี่ปุ่นเองเนี่ยก็มีความเชื่อแบบ Japan Only ตรงที่เชื่อว่าจูโรจินเนี่ยเป็นเทพที่ดื่มสุราหนักมาก และยังชอบหลีสาวอีกด้วยนี่อาจจะเป็นต้นแบบของผู้เฒ่าเต่านะฮะ ในตำนานประเทศจีนเล่าว่าจักรพรรดิเคยเชิญจูโรจินเข้าไปดื่ม โดยที่ไม่รู้ว่าชายชราคนนี้เป็นใคร ในวันนั้นจูโรจินก็ได้ดื่มเหล้าเมาไปทั้งคืน ปริมาณที่จูโรจินดื่มไปเท่ากับ1โกกุ หรือว่าประมาณ 40 แกลลอน หลังจากตื่นมารุ่งเช้าก็ได้ขออภัยพระจักรพรรดิและก็อ้างว่าข้ามาจากบ้านนอกทางใต้ นานๆจะได้ดื่มที และก็ได้เผยร่างจริงแก่องค์จักรพรรดิเพื่อเป็นการขอบคุณ พร้อมกับพูดในสิ่งที่แปลกประหลาดมากมาย และได้ให้คำทำนายที่เป็นความลับของฟ้าดิน โดยจูโรจินได้ทำนายว่าข้าเห็นหงส์ต่อสู้กันที่ใจกลางของดวงอาทิตย์เป็นสัญลักษณ์ว่าพระองค์จะได้เป็นฮ่องเต้ที่เกรียงไกรที่สุดในประวัติศาสตร์จีน คำทำนายนี้ก็ทำให้ฮ่องเต้เนี่ยตกใจมาก และก็ถามว่าท่านเป็นใคร แต่แล้วชายชราคนนี้ก็หายไปครับ สร้างความตกใจให้กับจักรพรรดิจีนอย่างมาก นิทานเรื่องนี้ก็เลยเชื่อว่าหากถวายสุราแล้ว จูโรจินเนี่ยจะชอบมาก จากนั้นก็จะประทานความรู้จากหัวอันหนักอึ้งได้ เมื่อเทียบกับไดโกกุเทนและเอบิสึจูโรจินเนี่ยความนิยมก็อยู่ท้ายๆเลยครับ แถมดีไซน์ก็ยังดูซ้ำซ้อนกับฟุกุโรคุจูที่เป็นเทพอายุยืนเหมือนกัน ถามว่าเทพ2คนเนี่ยนอกจากอายุยืนแล้วต่างกันอย่างไรบ้าง ฟุกุโรคุจินเนี่ยจะเน้นไปที่อายุยืนอยู่ดีมีสุข ส่วนจูโรจินเนี่ยจะเน้นเรื่องอายุยืนและมีความฉลาดเพิ่มเข้ามาด้วยครับ ดังนั้นเนี่ยจูโรจินกับฟูกุโรโกจินก็เลยมักจะอยู่ด้วยกันในฐานะพ่อลูก เรื่องราวของจูโรจินก็มีสั้นๆเพียงเท่านี้ และคลิปหน้าจะเป็นองค์สุดท้ายของคณะเจ็ดเทพแล้วก็คือโฮเทนะครับเองก็สามารถกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อความแจ้งเตือน และกดโพสต์ก่อนสำหรับแฟนเพจ Facebook เพื่อเห็นข้อความก่อนใครได้เลยนะครับ สวัสดีครับ